สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ นี่นะครับพามาดูเจ้า Honda Click 125i คันนี้นะครับนี่นะครับ หลังจากที่ผ่านการใช้งานนะครับไปแล้วหลายหมื่นกิโลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเส้นที่2นะครับสายพานนะครับ เส้นแรกนะครับก็ประมาณ 40,000 กว่าโลนะครับ รถวิ่งไม่ออกนะครับก็เปลี่ยนแล้วนะครับนี่ ตอนนี้นะครับก็ประมาณ 90,000 กว่าโลนะครับ นี่นะครับ 95,722 กิโลนะครับ เดี๋ยวดูใหม่ตาไม่ค่อยดีนะครับ ถูกต้องนะครับ หลังจากที่ เส้นที่2ผ่านไปนะครับก็ 90,000 กิโลนะครับ รถคันนี้นะครับใช้งานสมบุกสมบันนะครับเป็นรถเพื่อนผมเองนะครับ นี่เข้าไร่เข้าสวนนะครับถือว่าทนถึกมากนะครับ แล้วก็บิดไม่ไปนะครับบิดยังไงก็ไม่ไปนะครับนี่พอต้องมาแกะดูนะครับผลสุดท้ายนะครับ สายพานนะครับนี่ไปหมดเลยนะครับนี่นะครับขนาดเป็นสายพาน อย่างดีนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับไปหมดเลยนะครับ นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็เจ้าของรถท่านบอกว่ารถเวลา ขี่นะครับมันดังกล็อกกล็อกช่วงบิดนะครับนี่พอมาดูนะครับก็ชุดชามนะครับนี่ ชามสึกหมดเลยนะครับ นะครับ สึกนะครับนี่หลายมิลนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับดูไปแล้วนะครับก็ น่าจะไม่รอดนะครับ สึกเหมือนกันนะครับแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ถึงเหล็กนะครับนี่นะครับ ชุดคลาสชุดชามนะครับ ตัวนี้ เอาตัวเดิมก็ได้นะครับนี่สภาพยังดีนะครับ นะครับ รถสายพานนะครับก็มันตรวจเช็คดูแลนะครับระบบขับเคลื่อนนะครับเนื่องจากว่าไม่ใช่โซ่นะครับที่จะมองเห็นนะครับ เป็นสายพานนะครับโอ้เสียงดังตุ๊กๆเป็นสายพานนะครับก็ดูแลกันด้วยนะครับ แต่คันนี้นะครับก็ยังโอเคนะครับนี่ซีลข้อไม่รั่วนะครับ ซีลเฟืองท้ายหลังยังไม่รั่วนะครับถือว่ายังโอเคนะครับผ่านการใช้งานไปแล้ว 90,000 กิโลนะครับ เดี๋ยวจะลองแกะตัวนี้ดูนะครับ
พี่แม่งล้างไม่ออก
ใส่กรองอากาศนะครับเรามาดูกันหน่อย โอ้ก็ยังโอเคนะครับนี่นะครับ ถือว่ายังโอเคนะครับ เดี๋ยวจะล้างจะเป่าให้ใหม่นะครับ เรามาต่อกันนะครับทีนี้ นะครับก็จะเปลี่ยนสายพานนะครับแล้วก็ชามตัวนี้นะครับ แล้วก็ คลัตช์3ก้อนตัวนี้ด้วยนะครับ ใส่กรองอากาศยังไงเดี๋ยวทำความสะอาดให้ครับไม่เป็นไรเนาะช่วยประหยัดกัน โอเคนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูตอนประกอบนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ